วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับบูบีอีกแล้วนะคะ กับ The Graph Channel นะคะ วันนี้เนี่ยบีจะมาสอนการไลฟ์สดนะคะทาง Facebook ผ่านทางโปรแกรม OBS นะคะ ซึ่งหลายๆคนรู้จักแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้บีจะมาสอนในเรื่องของการตั้งค่านะคะ รวมถึงการไลฟ์สดเนี่ย เราจะทำยังไงให้ดูโปรนะคะก่อนไปอย่าลืมกด subscribe and กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามาเริ่มกันที่โปรแกรม OBS นะคะ โดยการตั้งค่ากันก่อนนะคะ เพื่อนให้เรากดตรง setting ตรงนี้นะคะ เพื่อจะตั้งค่าวิดีโอที่เป็น output ของเรากันก่อนนะคะจะมีจริงๆก็มีหลายตัวนะ แต่ตัวแรกที่เรามาดูกันก่อนคือ general นะ ตัวนี้บีจะไม่ตั้งค่าอะไรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนะคะ คือเป็นตัวที่เราจะปล่อย stream ไปที่ Facebook นะคะ ซึ่ง 2 ตัวที่เราต้องก๊อปมาจาก Facebook คือ Server และ Stream Key นะคะ โดย Server เนี่ยก๊อปมาแค่ 1 ครั้งก็พอนะคะ แต่ว่า Stream Key เนี่ยจะต้องก๊อปใหม่ทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบีจะสอนการก๊อปอีกทีหนึ่งหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ตัว Output ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถตั้งตามบีได้เลยนะคะ ก็คือ 3,500 ตัวนี้เนาะ แล้วก็ Audio Bitrate Audio Bitrate อยู่ที่ 128 ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ Recording เนี่ยก็สำคัญนะ คือมันคือเราสามารถ browse คือตั้งค่าได้เลยนะว่าเราจะสามารถตั้งไปที่ไฟล์ไหน ซึ่งบีก็ตั้งไว้ที่หน้าตัวหน้าจอของบีนะคะ แล้วก็บีก็สร้างไฟล์คำว่า OBS ไว้เนี่ยนี่คือว่าหลังจากที่เราจบ Record ตัวไฟล์วิดีโอของเราอะค่ะ ไฟล์ตรงนี้ก็จะไปเก็บตรงนี้ คือไปเก็บในไฟล์ที่เราตั้งไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้ Audio นะคะนี้จะไม่มีการตั้งอะไรเนาะ มาต่อกันที่ตัววิดีโอค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีอยู่ 2-3 ค่าที่เราต้องตั้งเนาะ คือข้างบนนี้ค่ะ ตั้งไปเลย 1920คูณ1080 นะคะ แต่ถ้าใครที่มีกล้องที่คมชัดกว่านี้ก็สามารถตั้งสูงได้นะคะ แต่ตัว Output ก็คือจะเป็น 1280คูณ720 เท่านั้นนะคะ คือเป็นส่วนที่ Facebook เขาให้แค่นี้นะคะ ถ้าสูงเกินไปเนี่ยภาพจะกระตุกนะคะเพื่อนๆตัวเนี้ย กาดอกจันไว้เลยนะ 1280คูณ720 นะคะ ให้ตั้งเป็นตัวนี้เนาะ ส่วนตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้ให้เรากดโอเคได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่คือการตั้งค่าเสร็จแล้วเนาะ หลังจากนี้ค่ะให้เรามาตรง scene ต่อนะคะ กดบวกเพิ่มเนาะ แล้วก็ตั้งค่า scene ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราสร้าง scene เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆให้เรามาตรงซอสนะคะ กดเพิ่มตัวนี้เนาะ ไปตรงที่ Video Capture Device นะคะ เพื่อนๆเป็นการที่เราให้เรา ออกกล้องนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ กดโอเคได้เลยนะคะ ของบีก็จะเป็นฉากเขียวเนาะ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆกดคลิกขวานะคะ ที่ภาพของเรานะคะ แล้วเลือกฟิลเตอร์ได้เลยค่ะสำหรับคนที่ใช้เทคนิค chroma key นะคะ กดบวกเพิ่มแล้วก็กด คำว่า chroma key โอเคได้เลยนะคะนะแล้วก็ภาพก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เราอยากเพิ่มภาพฉากหลังก่อนไลฟ์นะคะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆกดตรงคำว่า image ค่ะ กด image ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือก browse ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็เลือกภาพที่เราชอบได้เลยนะคะ นะ กดเพิ่มภาพได้เลยนะคะ โอเค นะคะ ก็จะเป็นภาพ แล้วก็โอเค ขยายให้เต็มจอนะคะ ปุ๊บเนี่ย หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ อย่าลืมดึงลงมาข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่ข้างหน้านะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะ นี่คือการที่เรานั้นจะออกกล้องในการไลฟ์สดใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็คือง่ายมากเลยนะ อ่ะ พอเราพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ย บางคนอาจถ้ามีโลโก้ก็เพิ่มตรงนี้เหมือนกันนะคะ เพิ่มคำว่า image ตัวนี้ได้เหมือนกันนะโอเคนะคะ นี่คือพร้อมสำหรับการไลฟ์สดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ให้เราไปกันที่ Facebook ของเราได้เลยค่ะ หลังจากที่เรามาที่หน้า Facebook ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆให้เรามาตรงนี้ค่ะ ตรงโพสต์เนาะ เพื่อที่จะถ่ายทอดสดนะคะของเรานะ เพื่อนๆ มาตรงนี้นะคะ สร้างถ่ายทอดสดนะคะ เพื่อนๆนะ เพื่อจะมาเอาเซิร์ฟเวอร์และ key stream นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาข้างล่างนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าใช้ key stream นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะจะ2ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่สำคัญที่จะต้องไปเชื่อมต่อกับ OBS ของเรานะคะ จะสังเกตว่าเนี่ยวิดีโอมารอแล้วนะ เพื่อนๆเราคัดลอกตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กลับไปที่โปรแกรม OBS นะคะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า setting ตรงนี้ค่ะ stream ตัวนี้นะคะ แล้วก็ copy ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เราสามารถกด start stream ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่จะไลฟ์สดเนาะ นะคะ แล้วก็กลับที่หน้า Facebook ค่ะ จะเห็นว่าวิดีโอเนี่ยกำลังเชื่อมต่อตัวนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ ชื่อวิดีโอนะคะ test เนาะ ใส่อะไรไปด้วยนะคะ แล้วก็ เราต้องมากดถ่ายทอดสดตัวนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ภาพนะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นการถ่ายทอดสดที่ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ พอเรากดไลฟ์ปุ๊บนะคะ ตัวที่เราสตรีมมิ่งอะค่ะ ก็จะมาขึ้นหน้า Facebook ของเราเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตเราด้วยนะคะ ถ้าเน็ตเราดีเนี่ยวิดีโอก็จะเร็วนะ นะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนเร็วแต่เน็ตบีช่วงนี้ช้านิดนึงนะคะ มันก็จะค้างๆหน่อยเนาะ ก็คือว่าถ้าสมมติเราต้อง stream อะค่ะ เราต้องใช้เน็ตที่เร็วนิดนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทคนิคดีๆที่บีมาแชร์ในวันนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากใครติดปัญหายังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวบีจะรีบกลับมาตอบเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe and กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้บีในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามกันจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ